ขึ้นรถปุ๊บ
เขาจะพาเราไปที่
ที่
เดอะมอลล์บางกะป
เดอะมอลล์ แต่ว่ามีคนระแวงตลอดทาง
ี
ใช่ มีคนนี้ที่แบบว่า ทุกอย่างทุกคนอาจจะมีติดกล้องก็ได้ แล้วพวกเราก็แบบ
จริง
ไม่หรอกโป
เนี่ยลงเครื่องไปทุกคนหากล้องทุกมุมทุกซอกเลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วพี่ออมก็แบบทุกคนก็แบบ
้
เฮ้ยเขาก็ถ่ายจบไปแล้วจะไปถ่ายอีกทำไม
จ
จริง
ริง
จริงมาก
แรก
เราก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะว่าแบบมันจบไปแล้วมันจะแบบโปรโมทอยู่แล้วอะมันต้องไม่ถ่ายแล้วแหละ
ถ่ายแล้ว
ไม่มีอะไรแกล้งแล้วแหละ
เราคิดมากเราใช้ชีวิตกับการคิดมากไม่ได้เราต้องแบบ
ใช
ปล่อย่วางอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยได้มากรุงเทพทั้งทีอ่ะ
มานั่งหวาดระแวงจริง
ดีแน่นอน
ใช่แล้ว
ดีนะที่ฉันระวังตัวก่อน
แต่ก็ไม่รอดไง
แต่ก็ไม่รอดไง
ไม่รอด
กิจกรรมที่สอง
ท่าเรือกิจกรรมที่สองก่อน
กิจ
กิจกรรมสอง
มีเห็นว่าน้ำในแก้วอ่ะคือมันแบบไม่ค่อยมีใครลดลงนึกว่าการเร่งเครื่องจะทำอะไรพวกเราได้แต่ว่าอุ้ยมันยัง
โยนปะ
basic ไปสำหรับ
จริง
ใช่
CGM48 ที่แบบฝึกเต้นวันละหลายชั่วโมงแบบแข็งแกร่งกล้ามเนื้อขา
ใช่ค่ะพวกหนูแบบถือแกบ
จริงถูกต้อง
แบบปักปักปักเงี้ย
ขาแล้วแบบ
ผ่านมาแล้วก็ได้คุยหน่อยคุยหน่อยคุยได้
นั่นแหละนั่นแหละเขาก็เลยมีกิจกรรมที่สองให้
ใช
ก็คือเขาเรียกว่าตีกันเอง
่ ตีกันเอง กิจกรรมตีกันเอง
เขามีบอลให้เรา3 ลูก
ใช่แล้วก็โยนใช่ไหม
ชายโยนใส่แก้วของอีกฝ่าย
คู่ต่อสู้
ก็
หนึ่งที่จับ
ของ
คือจับ
คู่
เรา
คู่กันแล้วก็แบบเอ้าให้จับคู่กันก็แบบเลือกคู่กันอย่างดีแล้วคู่กันสรุปต้องแข่งกันจ้
ใช่ ต้องแข่งกันอีก
ใช
าถูกต้อง
่ แล้วคู่แรกคือใครนะคะ
พี่กับปิโป้
โหหนูเห็นตอ่นปีโป้ง้างทั้งที่สองคนนี้ตกลงกันแล้วแบบเบาๆนะ
ใช ไม่จริงไม่จริงหนูไม่ได้
ปีโป้
เหมือนใช้ความแค้นทั้งหมดที่มี
แค้นในใจ
ในตัวพี่ มาลงแบบเนียนๆ
หนูไม่ได้ทำหนูแค่แบบหนูแค่อยากเล็งให้มันโดนแก้วใช่ไหมหนูก็แค่แบบง้างแขนเป็นปกติเหมือนแบบตบ
ง้างแบบสุดเฉยๆแค่ง้างสุดๆ
เหมื อนตบลูกวอลเลย์มันก็จะแบบ
โหเดี๋ยวอันนั้นไม่เบาอันนั้นไม่เบาแล้ว
อย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ยแล้วก็
พี่ออมก็สู้ๆนะคะ
คือตอนแรกเราก็ยังไม่กล้าโยนไปไงเพราะเราแบบยังไม่รู้ว่ายังไงเราต้องแบบอะไรยังไง
กลัวนี่เจ็บ
มาก่อนเลย
เริ่มครับเราก็ยังอย่างนี้อยู่
หลังจากนั้นก็เลยตึก
เฮ้ยเดี๋ยว
เริ่ม
เป็นศึกของแตกแยก
แยก
ครอบครัวแตกแยก
ใช่
เพราะฉะนั้นหลังเกมนี้เกิดอะไรขึ้นผมไม่เกี่ยวนะฮะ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 
ความแค้นทั้งหมดที่มีในตัวพี่
แค้นในใจ
เป็นศึกของแตกแยก ครอบครัวแตกแยก
ใช่
ใช่